ครับวันนี้ก็มาดู แม่ ท้องก้อนนะครับผม แม่สีน้ำตาลนะฮะ3 สีนะฮะ อันนี้มาดูน้องๆนะฮะ กิน นมนะฮะ อายุ1 เดือนนะครับ ประมาณกลางเดือนมกรานะครับถึงปลายเดือนมกรา ก็ท่านไหนที่ จองไว้แล้วนะครับผม สีน้ำตาล3ตัวนะครับ ที่จองไว้แล้ว ก็ รอ น้องนะครับ น้องไปดูแลนะครับ นี่แม่เขานะครับ ใส่ตัวนี้มัน5 กิโลนะ10 กิโล15 กิโลแม่นมนะ ขนยาวนะครับสายพันธุ์ สวย ตัวจริงนะฮะ ถ้า น้องเขาไม่ท้องนี่อยู่ประมาณ15นะฮะ อันนี้ แม่ท้องนะฮะ ดูลูกๆนะฮะ สวยนะ โอเคครับผม